ขอบสนามหามมาเล่า เล่าอย่างเดียวไม่พอ กวนตีนด้วย แฟนหงต้องฟัง แบโผเกมการกุศลเจิด ดาวดังเพียบ ศึกฟุตบอลรายการ LFC All Star Charity ระหว่างทีมของสตีเวนเจอราร์ดพบกับทีมของเจมี่การาเกอร์นะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคมนี้เนี่ยล่าสุดครับมีการเรียกตัวนักเตะดาวรุ่งของหงแดงและผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ที่ไม่ติดทีมชาติเสริมแทนตัวเจ็บจนต้องถอนตัวออกไปเพียบเลยครับสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเดิร์กเคากับลาอูเมเลเลสอดีตนักเตะของหงแดงที่ปัจจุบันค้าแข่งอยู่กับเฟเนบาเช่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บจนต้องขอถอนตัวออกไปนะฮะแต่ทั้งคู่เนี่ยยืนยันนอนยันเอาตีนยันว่าผมจะมาเป็นแขกแดกฟรีในงานแน่นอนครับโดยนักเตะที่ถูกเติมเข้ามาเนี่ยได้แก่ชูอัลคาร์ลอสเตเซรากับเจอโรมซินแคร์เด็กจากอะคาเดมี่ที่ถูกปล่อยให้กับไบรตันและวีแกนยืมตัวครับได้ว่าอาจจะได้วาดลวดลายประมาณนาที2นาทีหรืออาจจะไปวอร์มอัพข้างสนามในแอนฟิลด์ครับผมส่วนผู้เล่นชุดปัจจุบันนะที่ไม่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอย่างอัลเบโตเมเรโน จอห์นฟลาเนแกน ลิกกี้แลมเบิร์ต เกรนจอห์นสัน และมาริโอบาโรเตลลี่นะฮะต่างถูกเรียกเข้ามาแช่ตูดอยู่เป็น 42 ขุนพลในการรวมรันสุดสัปดาห์นี้ครับสรุปรายชื่อของ 42 ผู้เล่นนะฮะผมจะสรุปทีละทีมเลยนะครับตั้งแต่ทีมเจอราร์ดนี่มีแบรดโจน เกรนจอห์นสัน เควินโนแลน สกอตแดน แอชลีย์วิลเลียม ยอน อาเน่ริเซ่ หลุยส์ซัวเรส สตีเวนเจอราร์ด ฟอร์นันโด ตอเรส ลิกกี้แลมเบิร์ต ชาบี้ อลอนโซ เทียรี่ อองลีก็มาครับ ชาลี อดัมก็มา ไรอัน บาเบล เจฟเฟียริง จอห์น เทอร์รี่ สตีเฟน วอร์น็อก แอนโทนี เจอราร์ด ชูอัลคาร์ลอส เตเซราครับส่วนทีมของกาลาเกอร์ครับก็ยกมาเต็มขั้นเหมือนกันครับมีโคเซ่ เอริเก้ หลุยส์กาเซีย ดิดิเย่ ด็อกบา เครกนูน แฮร์รี่ คีเวล อันบาโล อาเบรัว อันเบโต โมเรโน สจวต ดาวนิง ลูคัส เลวา กราเอล กิซี่ เจมี่ กาลาเกอร์ โคเซ่ เรนา ฟาบิโอ บอรินี ปรีเกอร์ กุรักซี่ จอห์น โชเซลวี มาร์ติน คาลี จอห์น ฟานาแกลน เคทเบลมี่ มาริโอ บาโลเตลลี่ และก็เจอโรม ซินแคลร์ครับแหมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจัดเต็มทั้ง2ทีมจริงๆถือว่าเป็นอาหารตาบุญตาของแฟนหงและก็แฟนบอลทั่วไปด้วยนะครับส่วนช่องถ่ายทอดสดนะฮะยังไม่เห็นว่าจะถ่ายทอดที่ช่องไหนสงสัยค่าลิขสิทธิ์แพงครับแต่ยังไงก็ตามครับขอบสนามจะเอาไฮไลท์มันๆมาให้ดูแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับส่วนแฟนๆขอบสนามนะครับเชียร์ทีมไหนระหว่างเจอราร์ดกับทีมกาลาเกอร์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ได้เลยครับผม ขอบสนามต้นตำรับการอ่านข่าวฟุตบอลให้ท่านฟังเพจแรกของประเทศไทยหากฟังแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพวกเราเพื่อสร้างผลงานต่อๆไปเพราะท่านขี้เกียจอ่านผมขออ่านให้ฟังขอบคุณครับ